เป็นไรคะหนู อันนิวฉีดน้ำใส่เหรอ
Tewnew Channel
สวัสดีครับออนิววันนี้เราได้อะไรมาหนูได้อะไรมาเล่น นี่คืออะไร นี่คือ อุปกรณ์ฉีดใช่ไหม โอ้ยอุปกรณ์รดผักแต่หนูไปฉีดอะไรฉีดน้ำเชี่ยวอ่ะอันนิวหนูต้องไปเติมน้ำก่อนน้ำหมดแล้วนี่เป็นสูบกระบอกสูบ เดี๋ยวให้อนิวไปเติมน้ำกัน
ไอ้นั่นคือที่
เดี๋ยวให้อนิวไปเติมน้ำก่อนนะเปิด หนูหมุนโน่นสิหนูหมุนขวดจะง่ายกว่า หมุน เดี๋ยวอันนี้ไปเติมน้ำก่อนนะ ดึงออกครับ
พอยัง
อีกเอาเยอะๆ ต่อไปก็ปิด ถือไว้ วางตรงนี้วางตรงนี้เดี๋ยวไม่ปิด
นี่ไง
แล้วก็ปิดครับ อันนี้หมุนแน่นๆไม่นะหมุนออกหมุนเข้าหมุนอีกไม่ใช่ หมุนอีกหมุนอีก แน่นยัง เสร็จแล้วเราต้องปั๊มก่อน ปั๊มก่อนนะนี่ค่ะ ปั๊มอีก
ได้แล้วได้แล้ว
ปั๊มอีก โอเคแน่นแล้วแน่นแล้วเสร็จแล้วเราบีบตรงนี้เสร็จแล้วเราบีบตรงนี้ค่ะให้น้ำมันไหลเนี่ยบีบ
อ้าว
พอแล้วพอแล้วปั๊มมันเต็มแล้วลูก บีบโอ้โหแรงมาก นู่นโชคเล่นน้ำสงกรานต์ไปแล้ว นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ยอย่าฉีดแม่ต้องฉีดไปทางนู้นฉีดไปทางน้ำโชค
ที่ตังเมนะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเปียกนู่นฉีดไปทางน้ำโชครดผักให้ยายรดผักให้ยายครับ โอ้นี่ค่ะปั๊มเสร็จแล้วก็ ไปไหน ไม่เอานิ้วไม่เอาไม่แกล้งไม่แกล้งมานี่ เป็นไรคะหนู อันนิวฉีดน้ำใส่เหรอ โอ้นิวนี่เนาะ ฮะ กอดอกเดี๋ยวนี้ จะลงโทษเจ้านั่นเปียกแม่ โน่นไปฉีดน้ำโชคไปรดน้ำผักให้ยาย เปียกโทรศัพท์อันนิวไป รดน้ำผักให้ยายนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็พอ เน่เนว ไหน ถึงหรือเปล่า โดนตัวเอง <laughs> เอาฉีดน้ำโชคสิ ปั๊มก่อนปั๊มก่อน ฉีดเลยใส่น้ำโชค <laughs> ที่ปั๊ม ว้าย น้ำโชคลองละ <laughs> ฉีด เปียกน้ำโชคมันละ ให้แม่ดูน้ำโชคใกล้ๆกัน นี่ค่ะ โอ้ยฝนตกฝนตกน้ำโชคบอกฝนตกฝนตกฝนตก ฝนตกฝนตกอย่าฉีดฉัน ฝนตกอย่าฉีดฉัน ฮะ หมดแล้วอ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องอาเนียลกับน้องตังเมย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย